สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับช่องเสี่ยบิ๊กรถบ้านสก้าวเจริญยนต์นะครับผมวันนี้ พามาดูรถลอยหนึ่งลำครับวีโก้แชมป์ ตัวเตี้ยนะครับผม คันนี้ขออนุญาตรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าคันนี้เคยรีวิวไปรอบหนึ่งแล้ว ตอนนั้นเป็นเดิมๆนะครับท่านใดที่ติดตามช่องผมอยู่ก็จะคุ้นหูคุ้นตาดี กับ วีโก้แชมป์คันนี้ รอบที่แล้วก็รีวิวไปแบบเดิมๆนะครับเดิมสนิทเลย คันนี้เป็นล้อเดิมตอนนั้นล้อเดิมมีบันไดมีกันชนหลัง พวก บังคงบังโคลนครับอยู่ครบหมดแต่ผมก็ถอดเก็บไว้นะครับ นี่ ก็ แปลงโฉมมาครับก็คือแต่งตัวให้หล่อครับ หล่อต้อนรับปีใหม่เนาะ ก็ขอขออภัยด้วยนะครับบางทีก็เสียงลมมันแทรกมานะครับเพราะว่าตอนนี้ลมมันแรงครับ หน้าหนาวแล้วลมแรงนะผมอยู่ มันค่อนข้างจะ กว้างนะครับแบบไม่ใช่กว้างหรอกแบบโล่งนะครับมันลมมันจะแรงหน่อยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาดู รถกันต่อเลย วีโก้แชมป์ปีสองพันสิบสามครับคันนี้เดี๋ยวดูรอบคันก่อนครับ นี่ แม็กใหม่ยางใหม่นะจ๊ะ นี่ครับผม นี่ครับ เพิ่งไปใส่มาครับนี่เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยครับยังไม่ได้ล้างเลย นี่ครับพวกคราบรอยถอดกันชนออกครับนี่ ยังไม่ได้ล้างเลยมารีวิวให้พี่น้องดูก่อนนะครับ ตัว E ครับวีโก้แชมป์ รถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับลำนี้ เต็นท์ผมคัดแต่คุณภาพเข้ามาครับคัดแต่รถสวยๆงามๆมานะครับผม นี่ครับเป็นไงครับ ก็ เรื่องทรงนะครับผมก็ท่านใดที่ เพื่อ เพื่อใครสนใจทรงนะครับคันนี้ก็โหลดหลังสามนิ้วครับผมหน้าเดิมนะครับวีโก้เนี่ยแต่งง่ายมากเลยครับนี่ แต่งง่ายครับวีโก้ก็ข้างหน้าไม่ต้องโหลดครับนี่ เราโหลดแต่หลังพอครับเนี่ยหลังสามนิ้วนะครับนี่ยังดูยังดูสูงอยู่เลยนะครับ ก็แบบสเต็ปใช้งานนะทรงนี้ หน้าเดิมหลังสาม หล่อแบบนี้เลย นี่ครับหล่อไม่แพ้ All New เลยครับผมใครว่าวีโก้แต่งไม่สวยเนี่ยมาดูลำนี้ครับ สวยจบแน่นอนครับ ก็สเปคล้อนะก็จะบอกสเปคล้อนะครับเป็น e-band นะครับ แปดจุดห้า สี่วงนะครับ สิบแปดนะครับขอบสิบแปด สเต็ปนี้ไม่ล้นครับตำรวจไม่จับแน่นอนครับตำรวจไม่ได้กินแน่นอนครับนี่ มาดูครับไม่ล้นครับผม ล้นไหมครับ ไม่ล้นนะ เนี่ย ดูฝั่งนี้กันบ้าง ไม่ล้นครับตำรวจไม่จับครับไม่โบกครับผม นี่ มาดูสเปคล้อครับ แปดจุดห้า ครับนี่ รัดยางสองหกห้าครับ สี่สิบ อาร์ สิบแปด ครับผม ยางซิ่งยางซอฟครับของกุดไลท์เลยตัวนี้จบแน่นอน ด้านหลังครับผม นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผม น็อตสีดำ clean clean เลย นี่ครับท่านใดที่มองกำลังมองหาอยู่นะครับวีโก้แชมป์ ตัวเตี้ยพร้อมล้อแม็กครับผม สวยมากครับ กระบะหลังก็ประมาณนี้ สวยจริงๆครับลำนี้ผมยังชอบเลย วีโก้แต่ง หน้าแชมป์ในหน้าสวยมากเลยนะวีโก้หน้าอมตะเลยเนี่ยหน้าตัวเนี้ย สวยเลยทีเดียว เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในอีกรอบหนึ่งครับผมนี่ภายในก็จะประมาณนี้เลยครับ วีโก้แชมป์ คันนี้ปีสองพันสิบสามนะ นี่ครับผม ก็รอบที่แล้วผมก็เนี่ยเบาะครับผมนี่ ตอนแรกมันมีมันมีรอยขาดตัวนี้นิดหนึ่งผมเอาไปหุ้มมาใหม่ครับนี่ใส่สีใหม่เลย นี่ครับได้เบาะแคปมาแล้ว ตอนรอบที่แล้วรีวิวไม่มีเบาะแคปนะครับ <laughs> เพราะผมลืมใส่มาอันนี้ใส่มาเรียบร้อยครับผม สวยๆเลยนี่นิ่มๆครับ นี่ครับ นิ่มๆเลย ดูครับนี่ นี่จะล้างอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ ยังไม่ได้ล้างเลย Smart Cap โอเค คันนี้เป็นวีโก้แชมป์ ปีสองพันสิบสาม เป็นสีบรอนซ์บรอนทองหรือเปล่าครับนี่บรอนทองหรือบรอนเงินครับของวีโก้เขาเรียกบรอนบรอนเงินนะบรอนเงินครับสีบรอนเงินครับผม ปีสิบสามเครื่องสองพันห้านะครับผมคันนี้ขายในราคาสี่แสนสองนะครับผม สี่แสนสอง เนี่ยผม ขายในราคาสี่แสนสองนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับที่เต็นท์เก้าจันยนต์ครับผมสาขาอำเภอบ้านกรวดและอำเภอกุนชัยนะครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับผมศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ หก สี่ สี่ ห้า สองนะครับหรือว่าศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า สอง ห้า สอง หก สามนะครับ นี่ ก็ จัดไฟแนนซ์ง่ายครับนี่ทุกวันนี้เต็นท์ผมจัดง่ายมากครับลูกค้าชอบมากเลยออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับผม คันนี้ครับสำหรับลำนี้นี่ฟรีดาวน์ครับผม เดี๋ยวแถมประกันชั้นหนึ่งให้เลยนะครับคันนี้ท่านใดสนใจก็งงยินก็สกิดมานะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเจอเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ